เพื่อนๆนี่ก็เป็นเจ้า cbr500r เนาะ เจ้า cbr500r ลงท่อแล้วก็ดัดแคทออก วันนี้จะไปลองดูว่ารถเขาจะวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่เนาะ รอบตัดไหม รอบตกไหม ป้ายไหลไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่า โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับ วิชาอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้เดี๋ยวจะลองมาเทสดูว่า ถ้ารถตัดแคทนะมันจะวิ่ง รอบตัดไหม ว่ารอบตัด กี่กิโลเนาะ แล้วก็ เราจะลองดู จะไปหาทางที่ว่าเหมาะสมหน่อย ตอนนี้รถวิ่งอยู่ 23,735 กิโลเมตร เดี๋ยวลองเทสดูว่ารอบตัด top speed อะเนาะ top speed ว่าจะดูว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ เราจะดูว่า top speed มันจะได้ไหม ไม่ได้ครับเพื่อนๆ3 กิโลซัดไป106ทางมันไม่พอแล้ว เดี๋ยวลองใหม่ โอ้ยไม่ให้ซะด้วย ไม่รู้ว่ารอบมันจะตัดช้าไปหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ตัดไปประมาณสองเกียร์3เกียร์แล้ว มันใช้3 กิโลวิ่งได้106ผมว่ารอบจะไม่จัดพอนะ เมื่อกี้ได้ถึงเกียร์5รู้สึก ทางหมดซะก่อน ได้แค่107ก็เพื่อน รถมันเยอะไปหน่อย รถเยอะรถเยอะ ยูเทิร์นกลับก่อนดีกว่า ฝนมืดด้วย รถก็ได้ตัดเคล็ดไว้เนาะแล้วก็วางคอท่อเดินใหม่ แล้วก็ลงกับปลายเป็นของ JP Racing ทางหมดซะก่อนครับ ปกติมันต้องมองเลยครับเรารถเยอะเราแค่ เอาแค่พอหอมปากหอมคอพอแล้วมั้ง ทางวิ่งได้ประมาณ107เท่าเพื่อนๆประมาณ3 กิโลเมตร แต่ว่า มันต้องไปอีกนิดมันประมาณอีก2 กิโลเนาะได้ประมาณถ้าวิ่งประมาณสัก5 กิโลว่าน่าจะได้ประมาณ188ตัดของตัดพอดี แต่ว่าที่ทางมันไม่เหมาะ มันได้แค่106 107เองเนาะ ก็ทางเขาก็ทำก่อสร้างกันอยู่ด้วย ได้ประมาณ107เนาะเมื่อกี้ ก็ลองเทสดูครับว่า หลายคนอาจจะสงสัยว่าตัดแคทวิ่งดีไหม โล่งไปไหม แต่ว่าสำหรับผมว่ามันก็โอเคนะ ผมว่าพอก่อน เดี๋ยวตำรวจดีมาไม่ใช่อะไรลั่นอยู่กันเดียว โอเคเพื่อนไม่ได้หมอบนะไม่ได้หมอบประมาณ107แล้วก็ระยะประมาณ3-4 กิโลเมตร วิ่งได้107น้ำมันก็ ขีดหนึ่งเลยครับ เป็นช่วง4 โมงกว่าๆของหาดใหญ่เนาะ ตัวนี้ก็เป็นถนนสายหลัก ไป เป็นถนนสายหลักเลยเนาะ ถ้าไปตรงจะไปทางพัทลุงแล้วก็ถ้าไปทาง เลี้ยวซ้ายก็จะไป ปะดัง ถ้าเลี้ยวขวาเราจะเข้าหาดใหญ่ ไฟเขียวได้ยังเนี่ย ถ้าขับตรงไปก็จะเข้านี่หาดใหญ่แล้ว ถ้าขับตรงไปก็จะเป็นสงขลาแล้ว โอเคเพื่อนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ออกมาลองดูนะว่ารถตัดเคสเขาจะวิ่งโอเคไหม ปลายโล่งอะไรไหมก็ประมาณนี้นะครับเพราะ เราก็ตัดอยู่นะครับ แต่ว่าระยะทางมันไม่ได้เนาะประมาณ3กิโลวิ่งได้ประมาณ170กว่ากิโลเมตรได้ โอเคยังไงก็ ต้อง ลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปคลิปหน้าจะทำอะไรต่อก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ